เบิร์ตแต่งเพลงไว้เยอะไหมครับ
นะฮะ
หมอเบิร์ตครับหมอเบิร์ตแต่งเพลงไว้เยอะไหม
อ่ามีมีอยู่หลายเพลงครับเยอะอยู่
พอจะมีให้ผมสักเพลงไหมครับ
ขอบคุณครับ
อ่าตื่นเต้นหน่อยนะครับเนาะครั้งแรกนะครับ
ครับผมขอบคุณแม่ทุกคนนะครับเราดีใจนะวันนี้ได้เกียรติมาร้องเพลงกับ อ่าและไอ้กับหมอเบิร์ตได้ไปนั่งไปไหนอ่ะ
ท่านท่านด็อกเตอร์
เราลงดอยไปไหนล่ะ
ก็
อ่ะ แล้ววันนั้นลืมเนี่ย
ลำ ลำวงลงดอยมาตั้งนานพักเดียวเท่านั้นหมอเบิร์ตแซงไปกินซะแล้ว
รำวงลงดอยมาเจอสาวน้อยน้ำตาเนี่ยนะจำได้ไหมพี่เนี่ยเนาะ
อะไรนะอะไร รำวงลงดอยมาเจอสาวน้อยหน้าตาสดใส รำวงลงดอยมาเจอสาวน้อยหน้าตาสดใสมาจากบ้านแม่ตอพีบอกแม่คนดีเธอมากับใคร พอแล้ว รู้สึกน้อยใจนิดๆ
พี่ พี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่มีมีอยากจะถาม
อันเนี้ยเนี่ยอ่ะ
อยากจะถามพี่ใหญ่นิดนึง
อันนี้ใจอ่ะเอาไปหนึ่งคน
พอดีว่า
แล้ว แล้วก็เพิ่มกำลังใจหน่อย
ติดตามติดตาม ติดตามพี่ใหญ่มานานแล้วเนาะตั้งแต่
ครับ
ยุควาเลนไทน์แรกๆติดตามพี่ใหญ่อยู่
ครับผม
มีโอกาสได้มาเจอ
นานไหมครับนานนานขนาดไหนประมาณสักกี่ปีครับ
โอ้
ครับ
สิบห้าปีได้มั้ย
สิบห้าปีครับผม แม่แม่ครับ หมอเบิร์ตติดตามผมมาสิบห้าปี อายุผมจะขนาดไหนแล้วเนี่ย
แต่แต่มีคำถามหนึ่งที่ผมอยากถามไง
ถามมาได้เลยครับผมตอบได้ทุกอย่าง
ชื่อใหญ่นี่ใหญ่จริงไหมครับ
เอา
คุณหมอลองก้มดูครับผม
เดี๋ยวทำไมต้องก้มดู เขาอาจจะหมายถึงกล้ามเนื้อที่แขนก็ได้
อ๋อ
หรือแม่ว่าไงครับ อะไรนะ
อ่ะใหญ่จริงๆแต่นะไม่เคยเห็นใช่ไหม
ใหญ่จริงๆ
ฮะ
เคยเห็น กล้าม เราเจอกันหลายงานแล้วก็ต้องเคยเห็นกันบ้างแหละ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวไปดูนะวันหลัง จะไม่แต่งตัวดีๆขึ้นมาร้องเพลงกันนะ เอาเฮ้ยนะต้องมีต้องมี
ก็ใจเนาะใจเราใหญ่นะครับเนาะ
จะอะไรนะครับเนี่ย
หัวใจครับหัวใจ
คุณจั่วให้ผมขนาดนี้แล้วคุณมาตบท้ายด้วยหัวใจของผม คุณเอาเท้าขยี้ใจผมแล้วเนี่ย ขอบคุณบอเบิร์ตจริงๆครับผม
ครับผมครับ
ครับยังไงแล้วก็สักครึ่งเพลงเนาะ
เอาได้สายสะพายเหรอ
ผมผมผมจะเดาของน้องมา
ได้อะไรไปได้รางวัลอะไร
มีมีประมาณมีชื่อเพลงอะไรที่อยู่ในที่แต่งๆไว้บ้างไหมเดี๋ยวเพื่อนน้องจะตัดสินใจ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่เอาสักเพลงเลยอะไรเงี้ย
เขาบอกห้าสามแม่ทิพย์
เมื่อกี้นี่แม่ค้าออนไลน์ แล้วก็เพลงมีเพลงอีกไหม
เออ อ่า
ลำวงลงน้อยผมแต่ง ลำวงลงน้อยของไอ้ใหญ่มัน อย่าเอาไปแทรกเขาสิ บอกครับมีเพลงอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ตอนนี้ยังยังวางแผนไว้เป็นแนวลำวงนะครับเนาะ
ครับผม
ครับแนวแนวอีสาน
ลำวงลงดอยมาเจอสาวน้อยหน้าตา อายว่า อายว่าเจอแม่ค้าแม่ค้าออนไลน์แซงไปแล้ว ขอบคุณมากๆครับหมอครับ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม
ปรบมือกับหมอเบิร์ตด้วยครับผม
อ่านแม่ทิพย์
ครับครับ
นี่ครับขอบคุณเสียงเก๊กกาที่มีกับหมอเบิร์ตครับ หมอกิ๊บปิด ไม่เกี่ยวกับเราอันนี้ไม่เกี่ยวกับไมค์พี่นะครับผมเมื่อกี้มีคนขอเพลงมา
เพลงอะไรครับ
โอ้มีมูลค่าถึง เยอะนะ
สองหมื่น
เดี๋ยวจะหาว่าผมพูดเล่นนี่ครับ จุดอับสัญญาณครับ สองพัน บาท คงไม่ต้องบอกนะว่าใครขอนะ
เออ
จุดอับสัญญาณ สองพัน บาทใครขอครับ
โอ้ยไม่เห็นมันอยู่ใกล้
ไอ้เรื่องของไม่ใช่ปัญหาครับ
และเรื่องอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่ครับ
ปัญหาคือลงได้ไหมครับ
เดี๋ยวนะ เฟซผมแม่ก็มีนะแม่น่าจะส่งมาก่อนสักนิด
บางทีเฟซ
เดี๋ยวให้น้องลองสดเดี๋ยวให้น้องลองสด
เฟซเฟซบางทีก็ไม่ได้มีไว้เอาสำหรับว่าติดต่อข่าวสารอะไร
ครับผม นะฮะ
บางทีก็มีไว้แค่สวัสดีวันอังคาร
รู้รู้เลยอายุเท่าไหร่
วันๆผมตอบสามสิบกว่าคน แต่ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีให้กันครับผม คุณพอจะไหวไหมครับ
ไอ้นะครับถ้าถ้าร้องตีเพลงไม่น่าไหวครับ
เอาแค่ท่อนท่อนเดียว ท่อนเดียว
เอาท่อนไหนดีครับ
ท่อนเดียวนะ
เอาท่อนบนหรือท่อนล่าง ฮะ
ผมจะบอกอย่างนี้เลยว่าผมไม่ได้เจอคุณนานพอสมควร
ครับ
คุณร้ายกาจขึ้นไหมเนี่ย
ใช่ กำลังจะบอกว่าใช้ผมร้องท่องท่องฮุกหรือท่องขึ้น
เขาเรียกว่าท่อนไม่ใช่ท่อง ไอ้ยังงงไปใหญ่แล้วจะจะเราท่องฮุกกับท่อง
อาจจะอาจ เออนะครับ
เนี่ยผมว่าคุณคุณควรจะเปลี่ยนจากการเล่นฟุตบอลบ้างนะ
ไอ้ดับไปเล่นเลยครับ
ไปเล่นแบบไอ้เปตองเปตองอะไรก็ได้คุณรู้ไหมตั้งแต่คุณทำสนามบอลเนี่ยขาคุณเบียดขึ้นมากเลยนะ อ่ะสักท่อนหนึ่ง แลกกับรางวัลน้ำใจสองพันบาท
หนึ่ง นาทีก็มีค่าล้น กี่อะไรเนี่ย
เออกิ้งมาก่อน
เอาเอาเอาพี่ตักไว้ได้ไหมเอาพี่ตักไว้ได้ไหมตักไว้นี่พี่ หนึ่งนาทีก็มีค่าล้น ได้คุยกับคน ที่เรารักเป็นที่หนึ่ง
แม่แล้วก็ขอเพลงขอโทษที่ถึงสองพันบอกสิ
ต้องคุยคนในหัวใจคำหนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่ครับแม่
เช้าค่ำรำพึง
ขอแม่เล็ก สองพันขอโทษที่ถึง
สุดทนคิดถึงควันตา
เดี๋ยวครับกำลังให้ไปบอกอยู่ครับแม่
โทรศัพท์มือถือเครื่องมือสื่อสาร เดินหาสัญญาณวุ่นวนรอบบ้านเหมือนบ้า คุยอะไรจำไม่ได้นะแม่ถึงกลางทุ่งนา คลื่นหายเดินหา ลมหวนใจปรวนเดียวฝัน
สองพัน
เดือนราวดาวดับ บ้านนาพักจุดอับสัญญา คืนว่า คุยใจ ต้องไปปีนไปยอดตา เดือนห้าตามว่า ที่ใจเรารันรักคนพอละ
เดี๋ยวครับ
พอละพอละ แม่เอาวันนี้แม่เดี๋ยวผมร้องให้
แม่เล็กเดี๋ยวกำลังส่งโพยไปให้น้องดูครับ
ผมร้องให้ฟังในในในไลฟ์สดดีกว่าเนาะเออ
ไม่เอาหรอกแม่บอกไม่เอาหรอกในไลฟ์สดอ่ะ
ครับผม ได้ครับ
ฮะ
เดี๋ยว
คุณร้องเพลงไปคุณกินอะไรไปไม่รู้เยอะแยะ
เราบอกให้แม่ลีจ่ายไปก่อน ครับผมแม่
ไว้ใจแม่จริง
ผมถึงบอกไงตอนนี้ไม่รู้ว่าคุณเล่นออกกำลังกาย
บอกแม่ลีแล้วครับ
กินไม่พอลองร้องไปหลับเฉยเลย
เดี๋ยวนะครับบอกแม่ลีแล้วครับ
แม่ครับเขาเคยหลับคาไลฟ์สดไหมครับ
อ่ะตอนนั้นเพลงอะไรนะ ใบตองไว้ลงน้ำตา เดี๋ยวเราเพลง <laughs> ผมจะดูเนื้อซะเลยเนี่ยเอา
เอาว่าแต่ว่าเมื่อกี้นี้
จะเอาใบตอง
จุดอับสัญญาณนี่สองพันนี่เราเคลียร์ยังครับ
ให้แล้วครับ
อ๋อนี่ อันนี้อยู่นี่นะและและอันนี้ มีการมาขอสอง
อีกครึ่งนึงใช่ไหมครับ
สองขยะด้วย
ไอ้
อะไรนะ
วันนั้นเราไปครึ่งนึงวันนี้เหลือครึ่งนึง
เดี๋ยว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  มันใกล้มันใกล้
ไม่จะเพลงอะไรนะเพลงอะไร
ทุ่งนาแห่งนี้เมื่อก่อนเคยมีตัวเจ้า
จะเอา
ใต้ต้นสะดา ที่เคยหยอกเย้าเจ้าเล่น เคยกอดเคยหอมดมดอมทุกเช้าและแลงนะ เจ้าคงเบื่อเหม็น น่าไรผู้ชายใจซื่อ ขอบคุณครับ
โอ้ใบตองไปลองน้ำตา แล้วเอาเงินมาให้เขาสักทีสิจ้า อย่าปล่อยให้รอ รอแล้วรอเราไม่ให้สักที
เอาละครับ
พอ <laughs> ไอ้นี่ก็ตีไปเรื่อย
วันนี้มันไม่ค่อย
อ่ะ
ไอ้หนุ่มกันตึม
ลงเงินกันเท่าไหร่นะ
มันไม่ค่อยลงแต่ก็ได้ตังค์ละ
หนึ่งพัน แม่อะไรวะแม่บังอ่อนแม่บังอ่อน
เอาใช่ไหม คนละครึ่งพอละ
บอก
เอ จุดอับสัญญาจุด จุดอับสัญญาณอันเนี้ยสองพัน
เอาอันนี้เอาอันนี้แม่โอเคนะ เอาเอาแบบนี้
นี่เอ้
ไอ้สองคนนี้ไม่ถือไว้ก่อน
ไอ้หนุ่มกันตึม
เพราะเราไม่จบเมื่อกี้ไม่ไม่กล้ารับหรอแม่
เดี๋ยวสัก
เอาไปเถอะ
ฮะ
เอาไปเถอะเอาไปเถอะ
สักครู่นะครับแม่
เอามันมันพันเดียวกัน
กำลังบอกแม่วันดีอยู่ครับ
แปลกนะผมเพิ่งเคยเจอนักร้องที่แบบขอขอแบบไม่ขอเอาตังค์อะ
ไอ้
เนี่ยไอ้นักร้องไม่เอาตังค์มาเท่าไหร่หรอก
ตัง
ไอ้พวกนี้มองกันตาปิ๊บ
ค่าข้าวต้มพวกเราเลย
ครับ ไอ้ยี่สิบสามใช่ไหมยี่สิบสาม โอ้ยยี่สิบสามงานเลยนะ ยี่สิบ อ่ะพิจิตรใช่ไหม อือหือ แล้วก็วงพี่ใหญ่ไอ้ไอ้วงพี่แขกใช่ไหม
เพลงอะไรบอกได้มีโน้ตทุกเพลง
เรื่องทุกเพลงครับ
มีครับ
ครับเอาไงแม่ถ้าผมยี่สิบเจ็ดนะไอ้ยี่
เดี๋ยวนะเลยเอาใหม่
ยี่สิบสามนะแม่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใกล้อ่ะมันใกล้เดี๋ยวแป๊บไอ้หนุ่มกัน
ครับโอเคครับ
อ่า
ตึมครับ แม่ไอ้หนุ่มกันตึมแม่
โอเคครับผมครับ
อันนี้เคลียร์จบไป
บังออน
ไม่ไม่ผมผมเกรงใจ
แล้วครับหนึ่งลายครับผม
ครับผม
แม่เล็ก ขอโทษที่คิดถึงแม่เล็กบอกใครครับเนี่ย อ๋อขอเพลงใช่ไหม แม่เล็กขอเพลงขอโทษที่คิดถึง
โอ้โหแต่ละเพลง
สองพันบาท ให้มาแล้วด้วยเอาละวะ
ฮะ
ให้มาแล้วด้วยมัดมือชก
ให้ตัวไหนครับ
นี่นี่ นี่ครับ นี่นี่
ให้เมลีอยู่ไหนครับอ๋อให้มาแล้วเหรอครับ
ให้มาแล้ว
เจ้าตัวไม่มาเหรอครับวันนี้ครับ
ฝากฝากมัน
ฮะ
อ๋อโอนมา
โอนโอนมาให้
โอนมาแล้วด้วย
อ๋อโอนมาให้
โอนโอนมาให้โอนมาให้
ครับบอกว่าโอนเพิ่มสักพันหนึ่งให้มาแล้วครับ
เดี๋ยวต้องถาม ต้องถามแม่แม่เล็กว่าจะเอา ทอกแรกหรือทอกบน
ครับ
อะไรนะ ตอนนี้โดนอาร์มยาวอ่ะ
เออ บอกแล้วเราไปว่าไปเปลี่ยนเป็นสนามปีตองดีกว่า
แม่เล็กดารณีครับขอโทษที่คิดถึงจัดให้ครับผม
ไอ้แล้ววันนี้ก็เสียงก็ไม่จะไปเลย